Three, two, one.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel น้ำหนึ่ง สตอรี่นะคะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไป ไปไหนออกัส
ไปสักนิ้วมือกันนะคะ
<laughs> ไปสักลายนิ้วมือที่ไหนครับ
ลายมือมาสักลายนิ้วมือเหรอ
อ้าวไม่ใช่พูดผิดพูดผิดพูดผิดมาไปสักลายมือที่ไหนลูก
ที่
ฐานพระ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอซูมก่อน ที่ไหนที่ไหน
ที่ราชบุรีครับ
ที่ราชบุรีครับ
ที่ราชบุรีใช่ไหมใกล้มากนะทุกคนเราอัดอยู่บนรถแล้วโอ้โหถนนไม่ดีหรือพี่เหน่งขับไม่นิ่ม
รถเรามันเบนซ์นะคะ เป็นเบนซ์
เบนด้าเบนด้าเบนด้าร้อย
เบนซ์จ้ะ
เบน
ตอนนี้เราก็มาถึงจังหวัดราชบุรีนะคะที่ร้านสักลายมือเศรษฐีนะคะที่หัวโพ จังหวัดราชบุรีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเข้าไปสักกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นด้านในร้านนะคะก็คือจะมีโซฟา มีมีตกแต่งได้หรูหรามากเลยนะคะสมกับเป็นการสักลายมือหัตถเศรษฐีกันเลยทีเดียวมันเราก็จะได้เก็บภาพบรรยากาศก็คือภาพถ่ายนิดๆหน่อยๆมาฝากทุกคนนะทุกคนแต่ว่าตอนสักเนี่ยเราไม่ไม่ได้ขออนุญาตคือคนก็คือไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าอัดตอนสักให้ทุกคนดูนะคะแต่เดี๋ยวเราเอาลายนิ้วมือมาโชว์ทุกคนดีกว่าว่าเป็นยังไง ชุดนี้นะคะที่เราตักเนี่ยก็จะเป็นชุดเอ่อ ซุปเปอร์ วี ไอ พี นะคะถ้าใครอยากจะรู้ว่าชุดนี้ราคาเท่าไหร่ทักมาถามส่วนตัวได้เลยนะทุกคนสวยมากแล้วก็เจ็บมากยิ่งเจ็บมากยิ่งรวยมากนะทุกคนเราเชื่อเราเชื่ออย่างนี้ ตอนนี้นะคะเราก็สักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันตอนนี้มือเราก็จะยิบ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 ไปหมดเลยนะทุกคนเจ็บมากบอกตรงๆว่าเจ็บมากแต่เขาบอกว่ายิ่งเจ็บยิ่งรวยนะทุกคนเราก็เลย โอเคเลยตอนนี้กลับบ้านกันค่ะทุกคนไปกัน
มันโคตรอลัง
ประมาณ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาถึงสะพานพระรามแปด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 กำลังจะกลับบ้านแล้วทุกคน
งาน
มากี่รอบเราก็เปลี่ยนเส้นทางเท่านั้นรอบ
เราเปลี่ยนเส้นทางทุกรอบใช่ไหมคะอ้อยระวังระวังคันหน้าไม่เอา
โอ้โอ้โอ้
ตอนนี้สวยมากเลยอ่ะ
ตอนนี้ก็คือเห็นกรุงเทพตัวเป็นๆ
ตัวเป็นเป็นเมืองใหญ่ๆ
เราแค่ผ่านนะเราแค่ผ่าน
เราแค่ขับผ่านกรุงเทพนะทุกคนก็เด็กบ้านนอกอะนะ
เด็กบ้านนอก
ก็ขับผ่าน
เออเดี๋ยวก่อน
พวกเราเป็นลูกเทพไม่ใช่เด็กบ้านนอกพวกเรา
แม่น้ำเจ้าพระยา
สวยนะ
เป็นลูกเทพ
เป็นรูปเทพเหรอออกัส
เออเออสวยนะอีท
ลูกเทพ ลูกเทพจากบังคับบัญชาของสวรรค์
อุ้ยถ่ายมาสวยมากเลย ลองดูซิ
โอ้สวยนี่ถ่ายภาพนิ่งโอ้ยสวยหนูอัดไง
อัดเลย
มุมนู้นมุมนู้นมุมออกัสใช่ไหมคะ อันนั้นในอะไรเนาะ
มีพระจันทร์ด้วยพระจันทร์สวยมาก
อ้าวมีพระจันทร์ขึ้นแล้วเหรอ
นี่เห็นพระจันทร์เห็นไหมบางๆเบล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 
เบลเบลเบล ทำไมรถมันถึงติดเบล เบลเบลเบล
อ้าวมัน
เริ่มมีแล้วนะเห็นไหม
มาหรือยัง ไม่ต้องทำไม่ต้องงง
วงกลมทอง
โอ
แงงไม่ต้องทำอะไร
พัด
้
นะเหรอ
แดด
ตรงนู้นสะพานพระรามเก้าเนาะ
หยุดห้ามขยับ
เดี๋ยวเราจะไปบางนานะคะเราจะออก
ปู่เจ้าสมิงพราย โอเค
เราจะออกอะไรนะคะ
อ๋อเขาทำงาน
เราจะไปแปดริ้วกันนะคะเพื่อที่จะพาออกัสกินแมคโดนัลด์แบบที่แปดริ้วนะคะทุกคน
เจอพระรามอะไรอ่ะพระรามอะไร ไปกันเลยจ้า
โอเค แค่นี้พอก่อน แล้วเดี๋ยวยังไงไปอัปเดตตรงแม็กอีกทีหนึ่งนะจ๊ะนะจ๊ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงแมคโดนัลด์แปดริ้วแล้วนะทุกคน เราไปหาอะไรกินอร่อยอร่อยกันดีกว่าค่ะ ไปกัน
วันนี้ยายอีทมาทำอะไรคะ
พาคุณหลานไปสักลายมือมาค่ะ
พาไปสักลายมือมา และนี่ตอนนี้เราแวะอยู่ที่แมคโดนัลด์ใช่ไหมเอ่ย
แมคโดนัลด์แปดริ้วค่ะ
แมคโดนัลด์แปดริ้ว ก็กินตอนนี้กินไก่ กินอะไร รู้สึกว่ายายอีทอยากกินไก่ ไก่เกาหลีนะทุก
เกาหลี
ขอกินก่อนตอนนี้หิวตาลาย
คน
เดี๋ยวตาลายอ่ะแล้วทำไมไม่รีบมาล่ะจ๊ะ
อะไรนะ ออกัส ออกัส ออกัสเป็นยังไง ออกัสเป็นยังไง
สลัดไม่มี
รอ
ออกัสหิวมากเลยเหรอ
ปกติจะกิน มือทำความสะอาดแล้วใช่ไหม
ทำความสะอาดมือหรือยัง
เอามือลงมาข้างล่าง อ่ะ
เขาให้น้ำอะไรมา
น้ำที่
อ่ะ อันนี้เช็ด
เข้าไป ที่มีคนสั่งน้ำปั่นแล้วก็ทำให้เรารอนาน
ของอร่อยก็ต้องรอ
นั่นนี่มันคืออะไรเนี่ย
มีเบอร์เกอร์
น้ำ เนี่ยเนี่ยทุกคน
เช็ดมือให้สะอาดกัน
ใช่ไหมนะ
แก้วเนี้ย เดี๋ยวถ่ายก่อน น้ำแก้วเนี้ย
ก็ ก็เห็นเขากินกันไม่หมดใช่ไหมเขาก็เอาห่อกลับบ้านกัน
น้ำส้ม น้ำส้ม
เราก็เลยสั่งกลับบ้านเลย
น้ำส้มแก้วเนี้ยแปดสิบเก้าบาท
อืม
จริงเหรอ อันนี้มีหลอดละหลอด
แล้วก็พี่คุณเหน่ง คุณเหน่งกินเฟรนช์ฟรายยังไงให้อร่อย
อืมอร่อย กินยังไงให้อร่อยก็เอาเข้าปากอ่ะ อร่อยแน่นอน จริง
ถ้ากินนะทุกคน
อืม อยากกินไก่เกาหลีจังเลยอ่ะ
คือเราต้องก็กินดิแต่เยอะมากอร่อยไหมในอีทไก่เกาหลีอร่อยไหมคะ
อารูเบอร์เกอร์ อร่อยค่ะ
อร่อยนุ่ม คืออะไรอ่ะ คืออะไร
อร่อย
เราว่าเราไม่อัดแล้วดีกว่า เรากินก่อน ขออนุญาตกินก่อน เจ๊ง
เราก็กินไก่เกาหลีนะคะ แล้วก็เบอร์เกอร์ปลาเนาะแม็กฟิชใช่ปะแล้วก็ ไปถ่ายรูปเล่นกันที่หน้าแม็กนะคะทุกคน ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปก็ถ่ายเล่นไปลองกล้องด้วย เพราะว่าเราก็เพิ่งฝึกใช้กล้องตัวนี้ครั้งแรกนะคะ แล้วจากนั้นเราก็เดินทางกลับบ้านที่จังหวัดสระแก้วโดยสวัสดิภาพปลอดภัยดีนะคะ เราก็จะโชว์ลายนิ้วมือเรานิดนิดเนืองๆนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ฝากไว้กับมุมลายนิ้วมือสวยๆเบอร์ๆหน่อยนะคะทุกคน ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้ำหนึ่ง สตอรี่ Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ